เด็กๆเอาน้องลินปิ๊กเลย
เทศกาลเปิ้นก็บ่ใจไปไหนปีเปิ้นมาเนี่ยปีใหม่เมืองปีใหม่ไทยเมื่อก่อนเปิ้นมาเนี่ย
อ๋อเลิศอ่ะ อันนี้รสมากบอกได้เลยว่าหันแล้วแบบเอออดใจมาได้ต้องแวะเห็นนะต้องกินเนี่ยเนาะ รสมากเลยนี่เป็นเกาเหลา หม้อไฟเพื่อนเอาอัน หม้อไฟโอ้เพื่อนเอาหม้อไฟว่ะเอาเกาเหลาเอาทุกอย่างแต่ลูกชิ้นน่ากินมากมีเนื้อตุ๋น
แม่น
มีอ่าลูกชิ้นมีไส้ว้าเพื่อนมีไส้ตัวอะ
ใช่เปิ้นลำขนาด
เลิศมากแล้วที่สำคัญ ที่เสิร์ฟแล้วต้องมองตาม
นักแต่นักว่า
มีให้หนึ่งเซต มีเส้นหมี่ และจัดได้น่ากินมากรีมีบะหมี่ แล้วก็สำหรับคนเฒ่าเนาะ
ก่อนไปกรุงเทพแต่ว่าเป็นกสิกรนี่กรุงไทยมาเนี่ย
เส้นนุ่มๆเส้นนุ่มๆนี่ต้องเป็นเส้นใหญ่เนาะ แล้วก็มามีเส้นเล็กโอ้แล้วแบบโอ้โห เห็นแล้วแบบมองตามเนาะเจ้าต้องสั่งมาที่นี่ต้องสั่งอันนี้ก๋วยเตี๋ยวอย่างก็
หม้อไฟ
ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟมาใจจื้อ
เจ้าน้อยเชียงใหม่
เจ้าน้อยเจียงใหม่นะเจ้าพี่สาวสองพันเกาะอ่าคือครั้งแรกที่มาเนาะมาแล้วแบบประทับใจยังไงต้องกินเนาะเพราะว่าชื่นชอบตรงที่ว่าโอ้ยจัดเส้นมาต้องเหลียวตามเลยเครื่องปรุงนั่นก็แล้วแต่เนาะไผ่มักเผ็ดก็เอาเผ็ด
เจ้า จีพี อาร์เอสมาเลย
เจ้า
เจ้าน้อยเชียงใหม่
เครื่องเครื่องปรุงนี่แล้วแต่คนมักเนาะมักว่าจะเอาเนื้อแบบไหนจะเอาไส้แบบไหนจะเอาเนี้ยอ่าไข่มักไส้ก็เพิ่มไส้เนาะไผ่มักเส้นก็เพิ่มเส้นเอาชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ร้อยสาวบาทต่ออันนะเจ้ารสมากเนอะเจ้าขอขอว่าอ่าไผ่ที่ชื่นชอบเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ก็แล้วแต่นะเจ้า
บ้านพิซซ่าข้าวบักตา
ข้าวซอยก็มีเนอะที่ร้านนี้นะแต่เจ้าแต่ว่าชื่นชอบตรงที่นี่แหละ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 เกาเหลาหม้อไฟเนาะโอ้โห
ขึ้นมันขึ้นเลยว่า
ลองมาในถาดในมันโต๊ะเอากินได้แล้วกับเจ้าคุณน้องคุณหญิงกินได้เลยนั่งเคอทำไม นั่งเคอทำไมกินได้เลยเจ้าปรุงได้เลยเนาะ
แน
ชอบรสชาติแบบไหนปรุงได้เลยกินได้เลยนะเจ้าพิซซ่าสองพันชอบคือเสิร์ฟแล้วต้องเหลียวตามหลังอันนี้แบบเจ๊โต๊ะพิซซ่าสองพันเนอะ
ว
เป็นนั้น คุณน้องเปิ้นมานั่งแล้วก็เปิ้นสั่งเขาก็ว่ามันจะมอกใดอีนอนร้อยสาวโอ้ อลังการยิ่งกว่าร้อยยี่สิบนะเจ้าอ่ะมาได้กินกันนะเมาถ่ายรูป <laughs> เจ้าโอ้มันเลิศแต่ลูกชิ้นในใจลูกชิ้นแบบอืม น่ากินมาก
ลูกชิ้นทำเอง
โอ้โหลูกชิ้นก็ทำเองโอ้โหลูกชิ้นทำเองไม่ได้ซื้อมาจากที่ไหนร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเจ้าน้อยเชียงใหม่นะเจ้าพี่สาวสองพันมาครั้งแรกประทับใจกับหม้อไฟชุดใหญ่ชุดนี้เอาอุ้งเงี้ยว่าเส้นเนี่ยมาสี่คนจับพอดีเนาะแต่ว่าลูกชิ้นเติมมาคนเดียวเนื้อพ่อไผ่มักลูกชิ้นก็เติมมาคนเดียวเส้นนี่มาสี่คนจับพอดีเลยนะเจ้าแต่ถ้า
วันวันนี้มาคนเกิง
คนเก่งนะเจ้ามาสองคนแม่ลูกเนาะ
เจ้าของโอนมาเออเจ้าของเขาบอกว่าลูกชิ้นเขาทำเองปั้นเอง
เจ้า เลิศมาก
แน่
เจ้าลูกชิ้นปั้นเองนะเจ้านี่คือเกาเหลาหม้อไฟชุดใหญ่โอ้รสเจ้าใครไม่ได้กินต้องมานะเจ้าใครชื่นชอบเกาเหลาแบบเนื้อเกาเหลาแบบอลังการมาที่นี่
ไวไฟยืมมาได้
ไม่ผิดหวังเจ้าเจ้าน้อยเจียงใหม่นะเจ้า
เข้าบัญชีนี้ เออเคยพี่เคยเข้าได้โอนเข้าได้พร้อมเพย์นี่กรุงไทยมาได้
ปัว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 
โอนเข้าบัญชีนี้แล้ว
ปัวปัว
กรุงไทยล่ม
เออหยุดบ่ได้